สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับอยู่กับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ผมพามารับชมบรรยากาศการตกปลา กับหมายธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงกว่าแล้วครับ ช่วงเย็นๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี item ดีๆครับ มาตกปลากับหมายธรรมชาติครับ จะเป็นเหยื่อสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกบยางสเปิร์มครับ รุ่นในปุกครับ ตัวขวามือผมนี่เป็นขนาด สามจุดห้า เซนครับ ตัวซ้ายมือสีชมพูนี่ขนาดสี่ สี่เซนครับ พอดีได้รับความอนุเคราะห์มาจาก พี่ๆทีมงาน ช่องแชมป์ Channel วิชาหากินนะครับ ใน Channel YouTube นะครับ ชมให้จบคลิปก่อนครับ เราค่อยไปหามา ติดกล่องไว้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวผมใช้เป็น ตัวขนาด สามจุดห้า เซนก่อนครับ ตัวเล็กๆครับ กบยางนี้มีวางจำหน่ายนะครับ แต่ในเขตพื้นที่จังหวัดที่ผมอยู่ครับ จะมีขายอยู่ใน อำเภอเขาย้อยครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ แต่ไปชมผลงานก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่จะซื้อมาใช้ครับ ผมเห็นร่องมันสวยครับ แต่มันเป็นน้ำใหม่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีบ่ออยู่ด้านข้างนี่ครับ เป็นบ่อใหญ่ครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีช่องที่น้ำเข้ามาได้ครับ ปลามันน่าจะตามน้ำมาครับ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมนะครับ ยังไงก็ต้องลองกันครับ ตรงไหนมี น้ำครับ ลองตีดูครับ โอเคครับ ขยับมาดูหมายนี้นะครับ กัดครับ กัดไม่โดนครับ จะติดซ้ำเข้าให้ใหม่ครับ พอดีมันติดพวกแนว สวะครับ ตีไม่ถึงจุดครับ ไม่รู้ว่าปลาตื่นไปได้ยังครับ มีไซส์นะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันเหมือนมันเคยโดนเบ็ดแล้วครับ ผมตีเหยื่อไปอีกจุดครับมันไปกัดเหมือนว่ากัดไล่เหยื่อครับ อยู่อีกที่นึงครับ โดนแล้วครับ น่าจะเป็นคนละตัวกันครับตัวนี้ ตัวที่กัดจะใหญ่กว่านี้ครับอยู่ด้านในครับ ตัวนี้มันอยู่ข้างนอกครับ โอเคครับเก็บตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกกับช่วงเย็นๆครับ มันมีตัวใหญ่กัดอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ตามมากัดด้านนอกครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นเอ่อกบยางสเปิร์มนะครับ รุ่นไอปุกครับ ขนาด สามจุดห้า เซนครับเต็มปากครับ เดี๋ยวขยับมาดูอีกบ่อนึงครับเป็นบ่อติดๆกันนะครับ เดี๋ยวถ้าจากบ่อนี้ไปก็มีอีกบ่อนะครับที่ผมเคยเข้ามาตกแล้วครับ เดี๋ยวดูตรงนี้กันครับ แต่บ่อนี้น้ำค่อนข้างลึกครับเป็นบ่อขุดครับ เดี๋ยวเรามาลองดูมุมนี้ครับ นี่ครับเป็นบ่อที่ติดๆกันครับ หลุดไหมครับ พันปลายไกลครับ ปลายังอยู่ไหมครับเนี่ย ผมไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ ยังอยู่นะครับ มันไปกัดอยู่นู่นเลยครับ ตรงช่องที่น้ำไหลครับ ตีข้ามไปครับ นี่ครับปลา เดี๋ยวไปดูด้านบนดีกว่าครับ นี่ก็แต้มที่สามครับ สักครู่นะครับ นี่ครับเต็มปากครับ เหยื่อขนาด สามจุดห้า เซนครับ ปลาไซส์สัก สองขีดสามขีดครับ เต็มปากครับ ตัวนี้เป็นกบยางสเปิร์มนะครับรุ่นไอปุกครับ มีวางจำหน่ายนะครับในจังหวัดที่ผมอยู่นี่เพชรบุรีน่าจะมีอยู่ที่อำเภอเขาย้อยครับ นี่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงาน พี่ๆทีมงานแชมป์ Channel ครับผมวิชาหากินครับจากช่อง YouTube ครับที่ส่งเหยื่อมาให้ทดลองใช้ครับ โอเคครับก็ถือว่า ดีครับดี ยังไงก็ดูที่ผลงานเอาแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปรับชมมันต่อครับ เดี๋ยวตีจากมุมด้านบนนี้ครับตีข้ามไปในร่องน้ำด้านหน้านู้นครับ ใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ กบยางสเปิร์มครับปากเหนียวมากเลยครับผมงัดปลามาสามตัวครับ ที่งัดนี่คือไม่ได้ปลาไม่ได้ตัวใหญ่นะครับแต่งัดติดพวกเอ่อ ต้นกกบ้างอะไรบ้างครับ ยังไม่มีร่องรอยเลยครับ เคฟลองดูต่อครับสามแต้มผ่านครับ ผมยืนอยู่ด้านบนนี้เห็นปลาช่อนว่ายอยู่ด้านนู้นเลยครับ มันพุ่งจะกัดครับ ตรงนั้นเป็นร่องน้ำไหลด้วยครับ พอดีเหยื่อมันขึ้นฝั่งก่อนนะ ลองดูใหม่ครับ โดนแล้วอุ้ยโอ้โหไซส์ดีด้วยครับ ปลามันอยู่ร่องนั้นเยอะมากเลยครับ ยืนตีมุมด้านบนครับ มันมีมันมีมุมตีแค่ตรงนี้ครับถ้าเข้าไปใกล้ๆมันก็ตื่นหมดแล้ว ซ้ำเข้าไปใหม่ครับ เผื่อตัวอื่นจะกัดครับ มุมนั้นปลาเยอะจริงๆครับผมขออนุญาตลงไปด้านล่างครับ มันไปอออยู่นั้นหมดเลยครับ โอ้ที่ก็ชัน มาทางนี้ ติดแค่มุมปากครับ โอเคครับ ไปดูด้านบนดีกว่าครับตัวนี้ไซส์ดีครับ ตัวที่สี่ครับ กบยางตัวนี้ครับ เล็กใหญ่อยู่หมดนะครับ ถ้าวัดเต็มๆนะครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์นี้น่าจะมีสักครึ่งโลครับ ตัวเหยื่อติดมุมปากนิดเดียวครับ นี่ครับ แต่ก็ยังอยู่ครับ สี่แต้มผ่านครับ เดี๋ยวผมตีมุมเดิมครับปลามันน่าจะไปอออยู่งั้นนะครับ นี่นะครับ ตัวเดียวจัดขึ้นมาสี่แต้มแล้วครับ โอเคครับ ก็โอเคแล้วครับสำหรับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆครับ กว่านี่คือกว่าเยอะเลยครับ เกือบจะมืดแล้วครับ ก็วันนี้ออกมาทดลองเหยื่อที่ได้รับอนุเคราะห์จาก พี่ๆทีมงานแชมป์ Channel วิชาหากินนะครับ จากช่อง YouTube ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ส่ง item ดีๆมาให้ทดลองใช้ครับ วันนี้ก็มีผลงานอยู่ครับ กับเหยื่อตัวนี้นะครับ วันนี้ใช้แค่ตัวเดียวครับ ตัวนี้เป็น กบยางสเปิร์มครับ ตัวนี้ขนาดเหยื่อ สามจุดห้า เซนครับ ก็มีผลงานให้รับชมอยู่ครับวันนี้ เหยื่อตัวนี้ตัวเดียวครับ วันนี้ปลา สี่แต้มครับ นี่ครับปลา ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เหยื่อตัวเล็กๆอย่างนี้มันก็มีข้อดีครับ คือมันได้ทั้งปลาทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ครับ แต่ไซส์ใหญ่ก็ต้องอยู่ที่จังหวะที่เราส่งเหยื่อ ว่า เข้าลึกแค่ไหนครับ ไม่งั้นปลามันจะดิ้นแล้วมันก็จะอาจจะหลุดหมดนะครับ ก็เหยื่อตัวเล็กๆแค่นี้ก็ ปลาไซส์สักสองสามขีดนี่ก็เต็มปากเหมือนกันครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้ครับ NATCHA Fishing Channel ครับ กดติดตามไว้ครับ มีผลงานให้รับชมอย่างแน่นอนครับผม โอเคครับ แต่ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ